ขอแนะนำผงเห็ดหลินจือชนิดแคปซูลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาเกียงมิงช่วยบำรุงตับทำให้นอนหลับดีมือเท้าไม่ตึงไม่ชาสายตาใสมองได้ไกลขึ้นและโดยเฉพาะเพื่อนๆนักดื่มแอลกอฮอล์ทุกท่านทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เพื่อบำรุงตับเมื่อตับท่านดีไตของท่านก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้รับประทานได้ทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีเลยนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทางเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนี้แล้วก็เพจที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยและสิทธิพิเศษวันนี้นะครับบอกว่ามาจากรายการ โอ๊ค วี ไอ พี รับส่วนลดทันทีอย่าลืมครับติดต่อโทรไปปรึกษาและทักไปที่เพจนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านตอนนี้ผมทำรายการเที่ยวกะโอ๊คเป็นรายการที่จะรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศและวิวสวยๆของประเทศต่างๆพร้อมทั้งแนะนำวิถีชีวิตและประวัติศาสตร์ความเป็นมารวมถึงอาหารการกินแปลกๆของแต่ละประเทศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปรับชมได้เลยแล้วฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้รายการผมด้วยนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับ จากนครปฐมย้ายมาอยู่ยะลาแล้วคราวนี้อยู่ยะลากี่ปีแล้วท่านเจออะไรบ้างเฉียดตายอีกแล้วหวุดหวิดอีกแล้ว
ผม อยู่กรุงเทพนี่ไปอยู่ นครปฐมแล้วก็คำสั่งย้ายไปอยู่ยะลา
ครับ
ก็ อาชีพคือเป็นผู้หมวดคือเป็นครูฝึกโรงเรียนกองร้อยหนึ่ง ก็มีหน้าที่เช้าฝึกเย็นฝึกวิ่งหนึ่งสองสามชาติเกียรติวินัยกล้าหาญเนี่ยวิ่งอย่างนี้ประจำแล้วก็ต้องฝึกฝึกแถวรอปุ๊บปั๊บเช้าเย็นก็ฝึกแถวฝึกฝึกฝึกอาวุธร้อยแปดสิ้นปีก็ฝึกชยะอะไรเนี่ย ก็เรียกเอาจริงเอาจังนะก็มันมีเรื่องมาเกี่ยวพันในไล่ฟังอีกว่า พอสิ้นปีเนี่ยผมเนี่ยเรียกว่า เบอร์หนึ่งอะ
ครับ
ผู้กับก็จะไม่เอ่ยว่าใครผู้กับว่าคุณเอาไปสองขั้นปีนี้ สองขั้นนะ
ครับ
คุณจะได้พิจารณาสองขั้นเพราะคุณวิ่งเช้าวิ่งเย็นฝึกมันเรียกว่า มันจังหวะมันพอดีไง ไอ้ขั้นที่ ขอสี่ขั้นน่ะที่ถูกแทงเนี่ย
ครับ ครับ
จากนครปฐมเนี่ย สี่สี่ขั้นเนี่ย สรุป ตัดลงมาจากสามขั้นตรงเหลือหนึ่งขั้น
ทำไมครับ
เออเขาบอกมันทะเลทลาย
<laughs> ทะเลทลาเข้าไป
งี่เง่าเข้าไปได้ไงอ่ะ
ผิดยุทธวิธี
เออไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่อะไรไม่รู้นะเขาไม่รู้อะไรแต่บอกว่า
ก็เขาเรียกผิดยุทธวิธี
มันไม่ได้สี่ขั้น
ครับ
ว่าสางหัดบัตรหน้าที่เพียงว่าเอาล่ะ คุณหนึ่งขั้นเพราะคุณบาดเจ็บจากการบัตรหน้าที่ให้หนึ่งขั้นก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ ครับ
พอคำสั่งออกไปปั๊บมันก็จะรวมกับขั้นปกติที่เขาจะให้เป็นสามขั้นสองขั้นเนี่ย ซึ่งก็โอเคนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า
ครับ
มันช่วงระยะ ขอขั้นช่วงนั้นนะนะ ท่านผู้กำกับก็มาบอกผมว่า คุณได้ขั้นวิเศษมาแล้วหนึ่งขั้น
ครับ
ไอ้ขั้นที่โรงเรียนนั้นให้คนอื่น ให้
ที่จะให้สองอ่ะ
ให้คนอื่นสองขั้นเลย
อ๋อ
พวกคุณก็ได้สองขั้นตรงนี้แล้ว
ครับ
ผมบอกว่าหากูไปถูกแทงแทงเปล่าๆตายเปล่าๆไม่ได้เรื่องอะไรเลยเลยเอาว่าไม่ไรครับท่านก็เลยไม่ได้ผมก็เลยได้สองขั้นพิเศษ
ครับ
ก็รู้ตัวว่าไอ้ที่ถูกแทงมาที่ว่าขอสี่ขั้นนั้นมันไร้ประโยชน์เลยไม่มีอะไรเลยก็ไม่ว่ายังเคารพกันเลยว่าเดี๋ยวผมต้องถือว่าสองขั้นนะ
ครับ รับผ่านให้ตรงในร้อยไม่ได้ด้วยอุตส่าห์ทำมาถ้าดิบดีเต็มสูบอุตส่าห์ฝึกซ้อมเต็มสูบไม่ได้ด้วย
ไอ้ก็แต่ว่าก็เราก็ในในสตาร์นายว่าเราทำงานดีแต่ว่ามันช่วงนี้ช่วงนั้นก็อย่างว่าสามขั้นมันคง
แต่เป็นเรื่องตลกครับเป็นเรื่องโจ๊ก
มันคงจะหายากนะช่วงนั้นก็เลยมันก็เลยสองขั้นก็พอแล้วคุณได้มาแล้วเขาก็ไม่มีประสบการณ์แต่เป็นเขาเขาก็อยากได้
ครับ ครับ ครับ
แต่โอเคเราเด็กๆไม่มีปากมีเสียงนะถ้าผมโวยมันก็ต้องไม่ได้
ครับ
หรือก็อาจจะเฮ้ยมันอำนาจผมไอ้หนึ่งขั้นนั้นมันอำนาจผมโรงเรียนที่ให้คุณก็ได้ไม่ให้คุณก็ได้
ครับ
เพราะยังไม่ได้พิจารณากันให้ใครก็ได้เพราะฉะนั้นคุณมาหนึ่งขั้นนั้นคุณก็โอเคก็ตกลงว่า
ใช่
เจ็บเปล่าๆ
ครับ
สี่ขั้นไม่มีประโยชน์
เจ็บไม่ว่าแล้วแล้วโดนข้อหาผิดยุทธวิธีเข้าไปแบบทะเลอะทะล่า
<laughs> เข้าใจว่าอย่างนั้น
จริงๆแล้ววันนั้นท่านว่าขออนุญาตนะ ท่านท่านเป็นอย่างที่เขาบอกไหมหรือว่ามันสถานการณ์ตรงนั้นมันมันจำเป็น
มันก็
มันไม่มีวิธีอื่นมันก็ต้องหน้างาน
มันมันไปทำไงเพราะว่าจ่าแกก็ถีบโครมมันก็ดันมาปิด
ครับ
ไอ้แล้วก็ยืนดูปถีบโครมดันมาปิดปถีบโครมเฮ้ยจ่ายาพอจ่ายามปล่อยเลย เราก็ถลำหน้าไปนิดเดียว
ครับ
ไม่ทันได้เห็นไม่ทันอะไรกันตั้งตัวกันเลยปุ๊บแล้วก็ออกมามาจริงๆก็คว้าได้ทัน
จริงๆผมว่าไม่ได้ไม่ได้ผิดยุทธวิธีจริงๆอ่ะผู้ต้องหาเนี่ยเขาชื่ออะไรชื่อเพิ่มเลยเพิ่มอ่ะ
เพิ่มเพิ่มเออพุ่มพุ่มพุ่ม
พี่ พี่พุ่มเนี่ยพี่พุ่มเนี่ย เขา เขาคาใจกับจ่านี่อยู่แล้วเขาอาจจะมีบาดแผลอยู่แล้ว
อ่าเขากะเสียบแน่นอน
และพอจังหวะยื้อไปยื้อมาเขาก็เขาก็มีแผนเขาเดี๋ยวมึงยื้อมาอีกรอบหนึ่งกูจะปล่อยให้ร่วงแล้วมึงจะถลำมาแล้วกูแทงเขาหมายถึงจ่านะแต่กลายเป็นท่านไง
เราถลำหน้าไปเราบอกจ้า
กลายเป็นท่าน เออ
เรียบร้อย
ท่านกัดชัวเข้ามาเลย
<laughs> ก็ตามดวง
ครับ
เรียบร้อยไปด้วยดี ก็ก็จบไปลงมาว่าเรื่องขั้นเรื่องขั้นมันมันจังหวะพอดีมันมันอะไรเกี่ยวกับผมนึกเออมันเป็นเรื่องสนุกดีเหมือน
ครับ
มันชีวิตโรงเรียนผมก็ อยู่ปีกว่า
ครับ
ฝึกรุ่นสิบสี่และรุ่นสิบห้าซึ่งห้าคือฝึกรุ่นนายดาบเพียรหรือจ่าเพียรหรือพลเอกเพียร
วีรบุรุษเขาบูโดเนี่ยนะ
เอก เอกสมยา
ครับ
เพียรนี่เป็นรุ่นนปทรุ่นสิบห้า
ครับ
ซึ่งเป็นรุ่นครูฝึก
ครับ
นี่ก็อะไรนะที่ว่า ถึงได้ทำงานต่อกันมาแล้วผมก็รู้จักดีว่าเพียรเราฝึกมาเป็นคนตั้งใจพรุ่งนี้ยี่สิบเจ็ดนี้ผมก็จะไปในหาดใหญ่
ครับ
ไป มอบเงินให้ นายดาบตำรวจท่านหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยเก็บกู้ของจังหวัดนราธิวาส
ครับ
ที่ถูกกับระเบิดมาเมื่อสี่วันที่แล้วเนี่ย
ครับ
ตัดขาทั้งสองข้าง เราจะมอบเงินกองทุนจากเพียรซึ่ง กรมตำรวจแล้วก็เราขอชื่อจัดเพียรแล้วก็ทีวีช่องสาม
ครับ
จัดไว้เป็นกองทุนสิบล้าน
ครับ
ผมเป็นคณะกรรมการด้วยวันนี้จะไปเบิกเงินให้ไว้ก็สักสองหมื่นห้า
ครับ
ทั้งค่าอะไรดูแล
พูดถึงจ่าเพียร วีรบุรุษเขาบูโด เมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนโทรหาท่านแต้มบอกก่อนท่านแต้มผมจะไปหาท่านสุนทรนะลูกพี่ท่านแต้มเก่าอ่ะท่านแต้มเคยอยู่หน้าห้องท่านใช่ไหมฮะ ท่านบอกโอ้ถามเรื่องนี้เลยนะท่านเคยไปเป็นฉายาว่านักรบเขาบูโด มันเกิดที่ไหนอะไรครับฉายานี้ของท่านเนี่ยได้มายังไง
เออเขาว่าไปเองผมก็ไม่ได้นักรบอะไรเขาบูโดอะไรมันทำงานกันทุกคนก็ขึ้นของบูโดอย่างนั้นแหละ
ครับ
แล้วเรียกเรียกใครก็ไม่ผิดตัวเรียกผมบูโดกันแล้วผม
<laughs> ก็เขาบูโดขึ้นกันทุกคน
ผม เหยียบบูโดกันมันถ้าคุณปะทะในสามจังหวัดภาคใต้ถ้าพ้นจากยะลาหรือปัตตานีทางนี้ก็ ถ้าเข้าเขต อำเภอบาจอกกันไปก็เขาเรียกเทือกเขาบูโด
ใครก็ขึ้นทั้งนั้นแหละเรียก
อ่าโสดาเพียนเนี่ยเคยมาปะทะแต่ผมว่านักถ้าเข้าในเขาบูโดมาสักครั้งสองครั้งเพียนนี่เขาจะไปแถวยะลาไปแถวทันโตไปแถว บันดังสตา แถวนั้น มันมีขบวนการเหมือนกันเขาจะปะทะบ่อยแถวนั้น
ครับ
แถว อำเภอเมืองยะลาพวกนี้เขาจะหนักแถวนั้นแต่ว่าถ้าทางใต้ในการปราบโจรร้ายก็ถือไอ้เขาบูโดมันเขาหลัก
ครับ ครับ
ที่ว่ากลุ่มนั้นก็อยู่กลุ่มนี้ก็อยู่ลักษณะนั้นก็เลยว่าเป็นเทือกเขาบูโดมันเทือกมันก็ต่อยาวกันหมดอะ
เอาในฐานะผมที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้แล้ว เอฟ ซี หลายคนก็ไม่ทราบว่าเขาบูโดจริงๆแล้วเขาบูโดท้องที่ตรงนั้นเนี่ย คือท้องที่อะไรแล้วตำรวจกับตรงนั้นต้องทำอะไรกันบ้างตอนที่ช่วงที่ท่านทำงานที่นั่นเราต้องทำอะไรกับเขานั้นบ้างและเขานั้นคือเป็นแหล่งอะไรครับเขานั้นเนี่ย
คือก็อยากจะเรียนว่าเทือกเขาบูโดเนี่ยมันเริ่ม เริ่มต่อโยงมาตั้งแต่ อำเภอข้ามแม่น้ำสายบุรีมาเนี่ยมันก็จะเป็นอำเภอรือสอ
ครับ
รือสออำเภอ บาเจาะ อำเภอบาเจาะแล้วก็อำเภออำเภอยี่งอ แล้วก็ไปอำเภอ ระแงะ รือสอระแงะแล้วก็ลงยาวนี่คือเทือกที่ยาว
ครับ
ก็กลุ่มโจรต่างๆที่ผมปะทะ ส่วนใหญ่
ครับ
อยู่บนเทือกเขาบูโด
ครับ
เพราะว่าคนกลุ่มนี้เป็นชาวบ้านจากอำเภอบาเจาะ ชาวบ้านจากอำเภอยี่งอ
ครับ
ชาวบ้านจากอำเภอรือสอ เขาขึ้นเป็นกลุ่มก็อยู่บนภูเขานะยาวลงไปถึง สุไหงปดี
ครับ
เจาะไอ้ร้องซึ่งมันดังๆมันเป็นเทือกเขาต่อกันเนี่ยเพราะฉะนั้น เมื่อโจรอยู่ที่นั่นเราก็ต้องขึ้นทำงานที่นั่น
ครับ
หาข่าวว่าคราวหาข้อมูลแล้วก็นำกำลังเข้าไปปะทะกันอยู่
ท่านขึ้นไปบ่อยไหม
เออมันแล้วแต่ข่าว
ครับ
ก็ประมาณ เดือนนึงก็ประมาณสองหรือสามครั้งเพราะเพราะเราตั้งฐานปฏิบัติการ
ครับ
คือคือตอนนั้น คือหลังจากเอาเอาไว้จบไปเรื่องจากโรงเรียน
ครับ
พอจบจากโรงเรียนตอนนั้นพอปั๊บผมฝึกรุ่นสิบห้าเพียรเนี่ยผมโดด มันก็สวยเยอะนะ
ทำไมครับ
ผมฝึก ชัยยะ รุ่นสิบห้าเมื่อเพียรเนี่ย
ครับ
ก็มันมี หลักสูตรฝึกอย่างหนึ่งคือ จากหน้าผาเนี่ย เราผูกเชือกไว้แล้วยาวไปถึงข้างล่าง
ครับ
เพื่อจะโรยตัวเขาเรียกว่าทดสอบกำลังใจ
ครับ
โดยใช้กิ่งมะขามเนี่ย กิ่งมะขามที่มันเป็นกิ่งเนี้ย
ครับ
ตัดแล้วก็ ครอบมือจับแล้วก็เชือกมัดมือมัดมือตรงนี้จับอันนี้ไว้แล้วตั้งบนเชือกเนี้ยไหลปุ๊ดลงไปเหมือนกับเหมือนกับสลิงไงที่เราไต่กันนะ
ครับ
ไหลโดยโดยโดยไม่มีอะไรมีแต่ว่าถ้าไม่หลุดไม่ว่าถ้ามีอะไรก็เชือกนี้มัดมัดมืออยู่แต่มันหลุดล่วงแต่มันมัดมือถ้ามันหลุดหลุดแต่ว่า
ครับ
มันเสียว่าลงวูดไปเนี่ย ก็ฝึกตำรวจ ผมขึ้นวันนี้ ไปทำไปหลักสูตรเนี่ยทำเนี่ยทำเชือกทำอะไรแล้วก็ทดลองลง โรยสองครั้งปลอดภัย ไม่มีปัญหา
ครับ
รุ่งเช้าผมก็ยังนอนอยู่เช้าก็ส่งตำรวจไปฝึก เดี๋ยวลูกน้องมาถามผมมดมด เฮ้ยไอ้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 นั่นไอ้ไอ้ที่โรยเชือกลงมาเนี่ยเด็กมันเจ็บกันหลายคน
ครับ
คือบางคนก็มือฉีกบางคนก็ หน้าปะทะบางคนก็เท้าเคล็ดอะไรเนี่ยผมเอ๊ะเป็นไงวะ ผมก็ไปดู ก็บอกเนี่ยมันลงเนี่ยผมว่าเอ้ยขอขึ้นดูได้เพราะเราทำแล้ว
ครับ
ผมก็ขึ้นไปก็จับลง พอลงก็บอกว่าฝนคืนนั้นฝนมันตก
ครับ
เชือกมันตึง ตึงมันก็ เร็วขึ้นมันทิ้งถ่วงให้เร็วขึ้นนะ
อืมครับ
มันก็ลงลงโอ้ยมันฟืดฟืดฟืดผมก็บิดบิดพอบิดอย่างนี้เพราะมันมันบิดอย่างเงี้ยมันจะสูงกันควันขึ้น
โอ้โฮ
ไม่หยุดนะ
ครับ
ไม่หยุดที่ผมจะปล่อยหน้าผมชนกับตะข่ายตะข่ายเชือกสี่เหลี่ยมซึ่งเรากันมาก็การปลอดภัยอ่ะ
ครับ
เราก็ไม่อยากเราอย่าทิ้งย่อพอปล่อยมือ เราทิ้งย่อลงปล่อยปล่อยมือเนี่ย นี่ทิ้ง ทิ้งย่อขณะที่มือมันตัวเป็นเบี่ยง
ครับ
เพราะขาลงไม่พร้อมกันขาขวาไปลงก่อนขาหัก หัก หักเละเทะหมดเลย
ตรงนี้เหรอครับ
ครับนั่นหักกระต่ายนะหักเขียวอย่างแบบนี้
โอ้โฮ ครับ
ก็ แต่ดีว่าใส่คอมแบทนะ
ครับ
ถ้าไม่ใส่คอมแบทนี้ เละเทะเลยอะ
ครับ
ที่ใส่คอมแบทก็เลยหักข้างในแล้วก็นั่นนะมันเป็นผลพวง จากการโรงเรียนท่านโรงเรียนเป็นครั้งที่สองในการบาดเจ็บ
ครับ
หรือมันจะได้ขั้นที่บอกว่าสองขั้น
<laughs> อาจจะให้ย้อนหลังนั่น
ดูมันจะได้ไม่ใช่ไอ้ข้างนี้น่าจะได้ขั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้แต่ผมนึกไม่ออกว่า
ครับ
จะได้แต่น่าจะคงได้เพราะบาดเจ็บเป็นบาดที่เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเขาทำให้ยังไง
ครับ เดี๋ยวดูดูรายการนี้เดี๋ยวผู้บัญชาผู้บังคับบัญชาให้ย้อนหลัง <laughs> เห็นรายการนี้ให้ย้อนหลังได้ครับ
ก็นั่นแหละก็เราก็ฝึกก็มาก็ก็เราก็ จากนั้นก็พอผมพอคือ เหตุใดผมถึงออกจากโรงเรียน
ครับ
ไปเป็นครูก็โอเคสบายดีอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่า บ้านผมอยู่ในโรงเรียนผมเป็นแถว
ครับ
มีเพื่อนผมเนี่ยพลตำรวจเอกบุญเพ็ญบำเพ็ญบุญ รุ่นเดียวกัน
ครับ
เขามาขออาศัยบ้านพักของโรงเรียนเนี่ยอยู่เขาเป็นผู้หมวดยะลา
ครับ ครับ
ตำแหน่งคือหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษของจังหวัดยะลา คุมกำลังห้าสิบคนเพื่อปราบปรามขบวนการโจรก่อการร้ายทั้งหลายเนี่ยในพื้นที่ยะลา
ครับ
แล้วทุกเช้าเนี่ยผมก็มองเห็นนะตื่นเช้ามาเห็นแล้วกลางกลางดึกดื่นเขาขับรถปุ๊บลูกน้องก็ปุ๊บปัดปุ๊บปัดออกไปละก็แผนกลางคืนกลางคืนที่หนึ่งที่สองไปเลย แล้วเดี๋ยวก็อ้าวลูกน้องเจ็บมาเราก็ไปเยี่ยมโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเราจะรู้จักโรงพยาบาล แล้วเดี๋ยวตายเราก็รู้จักที่วัดพอไปพบไปสอบตำรวจมันจะหมุนเวียนเงี้ยปู่เฮ้ยมันก็หนุกดีเหมือนนี่หว่า
ครับ
แต่ว่ามันเป็นตายอยู่ตลอดเวลานะหนูผมก็เลยพอปลายปีพอ ก่อนกระหักผมบอกเอ๊ะผมขอสมัครไปเป็นหัวหน้านพที่ไหนตะแข่งลักษณะนี้ แต่ตอนนี้มันมีที่ปัตตานีนี่คือพลตำรวจโท เอ่อ ธีรวุฒิบุตรศรีภูมิ
ครับ
ถึงเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีครับรุ่นเดียวกันเป็นหัวหน้าอยู่ ที่นี่คือนี่ก็มีนาราธิวาสเป็นรุ่นน้องผมบอกผมเฮ้ยเฮ้ยมึงเข้าเรียนของกูจะไปอยู่ที่นั่นก็ตกลงตกลงผมก็สมัครใจไปนั่น พอผมขาหักปั๊บคำสั่งก็ย้ายไปเป็นหัวหน้า นพนราธิวาสคุมกำลังในปราบปรามในพื้นที่เขตบาจออะไรเงี้ยเขตเข้าไปเกี่ยวข้องกับตึกเขาบุโด
อ่าหลังจากเรื่องราวนะครับของท่านที่มาเป็นอ่า ครูฝึก ที่ที่ยะลาแล้วก็ได้ขาหักอีกรอบหนึ่งแล้วก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะได้ขั้นไม่ได้ขั้น
ไม่รู้น่าจะได้แต่ผมแต่มันจำไม่ได้
ครับอ่าหลังจากนั้นท่านไปไงต่อครับชีวิตท่าน
ก็หลังจากนั้นก็คือว่าพอเป็นครูฝึกมาขาหักนะ ก่อนที่ก่อนที่จะช่วงนี้ช่วงเป็นครูฝึกจนนะ กำลังรู้สึกว่ากำลังมันมันจะน้อยไปหน่อยในการปราบปรามกระบวนการเนี่ย แต่จังหวัดก็มีนพห้าสิบห้าสิบห้าสิบเนี่ย
ครับ
มันไม่พอก็เลยขอโรงเรียนห้าสิบคน
ครับ
หนึ่งกองร้อยลงไปช่วย เดิมก็มีเพื่อนผมเนี่ยเป็นผู้หมวดในโรงเรียนกัน ร้อยตำรวจเอกพันลบบุตรกุลเขาลงไปทำอยู่ก็ทำได้สักสองเดือนนึงผมก็กำลังมันเห็นเห็นมันมันมันไปเข้าออกเข้าออกปะทะปะเตอร์เนี่ยมันผมขอสมัครเป็นหัวหน้าแทน
อ่าอยากไปมันมั่ง
อ่าในช่วงนั้นผมก่อนก่อนจะออกจากโรงเรียนผมก็ได้ไปปะทะครั้งนึงนะ
ครับ
ไปปะทะครั้งที่ทุกเขาแถวแถวไอ้ เอ่อแถวแถวยะหา ที่จะไป จังหวัดอำเภอยะหา
ครับ
ไปท้าครั้งแต่ว่าวันนั้นก็ไม่ได้อะเราเราเห็นตัวแต่ว่ายิงยังไม่ถูกแต่ว่า ไปจับได้เมียมสองคนแต่ตัวคนร้ายสองสามคนหนีหมด นั่นคือมันก็ทำให้จิตตัวกายว่าเอ้ยอยากจะอยู่แล้วผมก็สมัครออกทันทีก็เลยได้เป็นเป็นหัวหน้านพ
ครับ
ณราธิวาส
อ่าภารกิจหัวหน้าที่เรียกว่านพ
ครับ
ภารกิจท่านหลักๆทำอะไรบ้าง
Special Special Force ของจังหวัดหรือหน่วยประกันพิเศษหรือหน่วยประกันพิเศษเนี่ย
ครับ
มีหน้าที่ในการสนับสนุนในการป้องกันปราบปราม คือถ้ามีเหตุการณ์ถึงว่านราธิวาสเนี่ยมีขบวนการโจรที่ยะหาเราก็ไป
ครับ
ยะลาเราก็ไป อะไรก็ไปหรือต่างจังหวัดยะลาเรียกก็ช่วยหน่วยนี้ก็ไป
ครับ
คือภูธรในอำเภออำเภออำเภอเนี่ยเขาไม่มีกำลังที่จะไปช่วย
ครับ
มันหน่วยกลางเนี่ยสามารถจะเคลื่อนพลไป หน่วยรบเนี่ยไปได้ทั่วทุก
แล้วแล้วผมผมไอ้ที่ผมเดานะ หน่วยท่านนี่ที่เหมือนในหนังมันที่แต่งตัวใส่ไอ้โม่งเลยถือปืน อาวุธหนักงั้นอย่างนั้นป่ะใส่ชุดเกราะหนาๆงั้นป่ะ
มันถ้ามี เอ่อถ้ามีอย่างนั้นนะผมคงแต่งอย่างนั้นนะแต่ว่าสมัยนั้นมันไม่มี
เอาแล้วหน่วยท่านแต่งไงฮะ
เกราะเกราะไม่มีผมมีแต่ถ้าเกราะก็บางๆแล้วก็มีบางคน
เหมือนเหมือนเหมือนอ่าเหมือนหนุมานอรินทราชอย่างเงี้ยผมเดาว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นป่ะ
อ่ามันมันไม่ถึงขนาดนั้นมีเบเบ้ชุดเขียวชุดลายเงี้ยแต่ว่าไอ้หรือบางทีก็
ครับ
เขาก็ให้ยืมไปยืมหมวกทหารก็มาบางทีเข้าแผนก็อาจจะมีหมวกเหล็กกลมๆม่วงๆเป็นก็ เอ็ม สิบหก กันได้ก็มาน้อยนาโต้ นางปืนใช้ปืนคาบิน
ครับ
สมัยนั้นมันยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ก็คงคงจะไม่ถึงกับกับอยากรออยากเท่แต่ไม่ถึงอย่างนั้นแต่มีชุดเขียวชุดลายพรางยังมีอยู่
ครับครับ เท่าที่สมัยนั้นน่าจะมีให้ได้นะครับเท่าที่สมัยนั้นครับแล้วอ่ะภารกิจไหนที่ท่านไปรู้สึกว่าโอ้โหนี่จำไม่ลืมเลยเฉียดตายเลยหรือ
ครับเท่าที่มีได้ ก็ผมไปอยู่เนี่ยไปในขณะที่พอขาหักปั๊บเนี่ย
ครับ
คำสั่งก็ออกมาเลยให้ผมไปว่าหน่วยการพิเศษนราธิวาส
ครับ
ผมก็ไปในสภาพที่ข้างหนึ่งนี่เขาเฟือก
ครับ
เขาเฟือกน่องนี่เขาหนาเตอะตะขาวใส่เท้าไม่ได้
ครับ
ใส่เท้าแตะไอ้ข้างหนึ่งก็ใส่คอมแบทชุดเขียว เดินนั่นทะเลทะล่าไปข้างก็เฟือกพอไปอยู่ก็ ตอนช่วงผมไปนี้ หน่วยการพิเศษมันมีการเคลื่อนไหวแถวอำเภอรือสอ
ครับ
ติดอำเภอบาเจาะ มันมีมนเคลื่อนไหวระหว่างเทือกเขาบูโด ด้านซ้ายด้านขวาเดินไปเดินมาบูเรงบาเจาะยิงหอยะใหญ่แถวตันหยงมัด
ครับ
ก็เลยไปตั้งฐานปฏิบัติการที่นั่นตั้งฐานนี่คือมาตั้งกลุ่มตั้งหน่วยอยู่ที่นั่นนะพอมีกำลังสิบคนห้าคนก็ออกลาดตระเวน พอใครช่วยก็ออกลออกไปใช้รถ ก็ เรียกว่า ปะทะหลายเรื่องหลายครั้งที่นั่น ก็ ไอ้ตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆก็ เราเราเข้าไปช่วย ช่วยหน่วยการพิเศษเอง ทีนี้มันมันก็ ยิงกำลังมา ไอ้พวกก็บอกขอคอปเตอร์มาช่วยดิ พอคอปเตอร์มาเนี่ยมันไม่รู้เป้าอะนะไอ้เราก็ไม่รู้เรื่องยุทธวิธีคือการสื่อสารหรือการฝึกกับด้วยกันกับคอปเตอร์มันก็จะรู้เรื่อง
ครับ ครับ
ไอ้คอปเตอร์ก็จะยิงช่วยก็พอพอพอบอกเฮ้ยมันยิงกูยิง ตลกกันบอกว่าอย่างหลบไปจิ๋มหายบอกเอายิงแกกับแม่ไม่รู้มันยิงตรงไหนก็ไม่รู้แต่บอกพอแล้วไม่ต้องยิงนะไม่ต้องช่วยแล้วไม่ต้องช่วย อยู่เฮ้ยไม่ต้องช่วยแล้ว ว่าเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันยิงไปตรงไหนก็ไม่รู้เขาอาจจะเขาอาจจะไม่ยิงที่เราอะ
ครับ
แต่ว่ามันไม่รู้ว่าตรงไหนอะฟังเสียงก็เสียวหัว อันนี้ครั้งหนึ่งเออเกิดแถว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 ไอ้ เอ่ออำเภอศรีสะครทางจะไป ทางจะไป บันนังสตา
ครับ
อันนั้นนะคอปเตอร์มาช่วย
ช่วยช่วย <laughs> ไม่รู้ช่วยฝ่ายไหน
คอปเตอร์มาช่วย ไม่รู้ว่าช่วยยังไงเราก็ไม่เข้าใจ
ช่วย ช่วยฝ่ายไหน
ก็เลยก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องสนุกสนุกกันหลายครั้งฮะ
อ่าคือการสื่อสารเนี่ยอย่างอย่างทหารเนี่ยเขาจะมีพิกัดใช่ไหม
อ่าก็มีพิกัดก็
อ่ะสิบนาฬิกายิงตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเรานี่โหเรียกมาแล้วยิงยิง
เออเออ
ยิงเสียวหัวตัวเอง
เลยก็จะยิงขู่อะไรก็ไม่รู้แต่ปอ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 มันตรงไหนกันแน่เว้ยไม่รู้เว้ย เพราะเราเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันเราอยู่มันในป่ามันป่าทั้งหมดนี่
ครับ
มันอยู่ตรงไหนเพราะตัวเรามันก็เห็นตัวโจรก็ไม่เห็น
อ่าฮะ แล้วก็สาดมั่วเลยนี่
ฐานมั่วก็มีตรงนั้นก็มี อพอช่วงเป็นวันพ่อที่ปีหนึ่งห้า วันนั้นนึกยังไงไม่รู้ เอาเอาสักเรื่องหนึ่งก่อนนะ
ครับ
ปีหนึ่งห้าตอน เข้าแผนวันนะ
ครับ
เราก็เข้าแผนไป ลาดตระเวนไม่เจออะไรก็เหนื่อยมาพอสมควรบอกไอ้ปิดวันนี้นอนเนี่ยมันสบายสบายที่มันเหนื่อยยังวันนี้ ก็ไปวิทยุ ก็ เรียกว่า นอนกัน พอเสร็จแล้ว ตื่นเช้าไปบอกว่า แม่ผมเสีย
ครับ
ก็ สั่งเลิกฐานกันมา ก็ทำบุญศพแม่ไปก็กลับเข้าที่เดิม พอกลับเข้าที่เดิมวันนั้นก็ท่านผมกับบุญเพ็ญมันเป็นสามสิบผมสามสิบกำลังหกสิบคน เข้าในที่เดิมมันก็เรียกเจาะ แถวกลาพอแถวสายบุรี
ครับ
อันนี้ก็ตึกเขาบุโดแล้วตรงนี้ พอขอกำลังห้าสิบคนวันนั้นเพื่อจะขึ้น กลุ่มเนี้ยพิสูจน์ทราบ บางทีเราใช้วิธีพิสูจน์ทราบเนี่ยมันโดยเช่นนั้นเราไม่คือเราข้อมูลนี่เราต้องได้จากสายข่าว
ครับ
ถ้าไม่มีสายข่าวนี้ก็คือขึ้นเอง แล้วก็ดูร่องรอย ดูร่องรอยหรือประมาณการว่าน่าจะอยู่แถวนี้แต่นี่มันต้องเจอร่องรอยทิ้งร่องรอยไว้บ้าง ก็วันนั้นเก้าสิบคนขึ้นไปก็ถึงเที่ยง พอบ่ายมันไม่มีอะไรดูท่าทางแล้วก็เป็นลานเราก็นอนกินข้าวกินอะไรก็เสร็จก็เฮ้ยลองไปดูสักหน่อยดิ เดินก็หน้านี่หน่อยนะแต่เป็นป่าเนี่ยดูพิกัดแล้วก็โอ้โหยังปักไกลไปออกไปเจาะ ไปสายบุรีไปนี่ไม่ไหวว่ะแต่เอาขึ้นไปหน่อยนึง
ครับ
พอเราจะมูฟขึ้นเนี่ยแต่ว่ามันเป็นลานอย่างเงี้ยนะ
ครับ
พอเราจะมูฟขึ้นเนี่ย ปุ๊บมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลยนะ
โอ้โหตับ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 ไปเลย
อ่าแต่เราผมไม่อยู่หน้า
ครับ
แต่หน้าเนี่ยมันตัวมันสูงมันยิงไปหลังนู่น
ครับ
ไอ้ก็เรามันข้ามข้ามหัวไปหมดไปโดนคนข้างหลังสองคน
ครับ
ตำรวจ แล้วป๊อปป๊อปป๊อปเราก็ยิงกันอยู่สักครู่หนึ่งมันเงียบ พวกนี้ตอนนั้นวิธีไม่มีแหละยิงแล้วก็หนี เราก็ปั๊บขึ้นไปดูไม่มีแล้ว จอยก็เลยจัดการกับ ที่บาดเจ็บสองคน
ผู้บาดเจ็บ
พลพินโยโชติตโมเนี่ยเป็น จากจากกองร้อยโรงเรียนจากโรงเรียนมา ก็ไม่มีทางอื่นนอกจากขอคอปเตอร์เขาเรียกหน่วย
ครับ
rescue จากค่ายนเรศวร ตอนนี้ค่ายนเรศวรก็ไปช่วยอยู่กองร้อยหนึ่ง
ครับ
ก็เอาคอปเตอร์มาปปปปปปมาถึงที่จะเอาอย่างไรที่เอาเครื่องนี้ขึ้นมามันมีต้นไม้สูงบังอยู่เราอยู่ใต้ต้นไม้
ครับ
คอปเตอร์มาก็ตรงก็ไม่ได้ต้องเบียนอยู่นี่บอกทำยังไงดี ก็เลยเขาก็เยอะเขาก็เวียงเนี้ย ส่งเชือกลงมาส่งคนลงมา
ครับ ครับ
ลงปั๊บแล้วก็วิ่งมาที่นี่คนนี้ เราไม่ได้พาคนนี้มาขึ้นตรงเพื่อจะไปนะวิ่งมานี้ คอปเตอร์เชือก ก็ใส่ snap ring ก็ผูกกัน
ครับ
ผูกกันก็ต้องดึงดึงอย่างนี้พอเครื่องขึ้นมันก็ดึงอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่ต้องไกวดิ
ครับ
มันต้องกับไม้ตรงเครื่องใช่ไหม
ฮะ
เพราะอยู่นี่มันไกวไปตรงเครื่อง ช่วงมันไกวเนี่ยเครื่องก็ขึ้นไกวเนี่ยไกวไปติดกิ่งต้นไม้เล็กๆเนี่ยกิ่งเข้าระหว่างกลางอะติดขึ้นไม่ได้
ครับ ครับ
ช่วงจังหวะมันจะสวยอ่ะ
ครับ
มันเหนียวไปติด สวยก็ข้างบนก็ดึงดึงมันไม่ได้ก็ตัด
ครับ
ความสวยตัดปั๊บ ก็หล่นลงมาไม่สูงเท่าไหร่มันมีก้อนหินข้างล่าง
ครับ
คนที่ลงมาช่วยเนี่ย ไอ้ตชดจากหัวหินน่ะนะที่หน่วยเรสคิวมาช่วยเนี่ยหัวโป๊ะทะลุเลย
ครับ โอ้โห
ทะลุเลยแต่ไอ้คนบาดเจ็บผมนี่ไม่เป็นไร
ครับ
เราก็โอ้ คอปเตอร์ก็หายไปบอกไอ้ทำไงไว้คนนี้ก็เลือดพลบพลบเต็มเต็มที่เลย
ครับ
ไอ้คนโน้นก็ไม่เป็นไรที่ถูกยิงเนี่ยยิงไม่เป็นไรปวดแผลยังพออยู่ได้
ครับ
ก็เลย พอขอกำลังมา ทำพื้นที่หน่อย
ครับ
ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี รายการ โอ๊ค วี ไอ พี ผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ ร่วมทำบุญสร้างศาลาการเปลี่ยน ที่วัดมาลาบ้านขามป้อม ตำบลขามป้อม อำเภอเปียนน้อย จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อนๆสามารถร่วมปัจจัยไปบริจาคร่วมบุญกันได้ โดยโอนไปที่เลขบัญชีธกสที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลย หรือติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ร่วมทำบุญขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีเสบียงเลี้ยงตัวทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดไปนะครับ สาธุครับ ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่จังหวัดปัตตานีนะครับ ตอนนี้ ก็ได้สร้างดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับ ขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม